สวัสดีปีใหม่ครับ แฟนคลับครูเต่านะครับ นักเรียนเก่าและนักเรียนใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ก็ปีใหม่นี้ครูเต่าไม่มีอะไรนะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง วันนี้ก็สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับ ก็ฝากอวยพรนะครับ ให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข สมหวังร่ำรวย เงินทองนะครับ โชคดีตลอดปี เก่าและปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน
สวัสดีครับ ผมแบงค์บางรักครับรหัสนักเรียน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งทับห้าแปด ครับศิษย์คนแรกของครูเต่าปีนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอ้ออุรุพงศ์ครับ รหัส เก้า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 ห้า ทับห้าเจ็ดครับ
ครับก็ ฝากศิษย์สองคนนะครับ ตอนนี้ก็ นี่คนใหม่ของปีห้าแปดอันนี้เป็นคนสุดท้ายของปี
ห้าเจ็ดครับ
ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ มีอะไรดีๆ เสนอชี้แนะ พบกันที่ สนามครูเต่า โชคดีปีใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ซ้ายซ้ายซ้ายสี่ห้าองศา อ่าตรงไปตรงไป อีกร้อยเมตรระวังเนินระวังเนิน ถึงเนินแล้วถึงเนินแล้ว ขวาขวาขวา อ้าวตรงไปตรงไปตรงไป มีหลุมทางซ้ายข้างหน้าหลุมหักขวา เนินอีก โค้งซ้ายสิอีกอีกร้อยเมตรเนิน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 แล้วกระโดดเนิน เฮ้ยอูตัดหน้าชนเดินชนตัดหน้า โอ้ยล้ม ล้มจริงโดนจริง แล้วกูกด ร้อยเมตรต้นไม้ข้างหน้ามีเนินขึ้นเนินแล้ว อูตัดหน้าแรงชน
ลืมคาดเข็มขัดนิรภัยครับ
ขอบคุณอาจารย์ปุ้ยครับปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะครับพี่ปุ้ยนะครับพี่ปุ้ย ดูแลสาวๆห้าสาวผมดีๆนะ
เสกแล้วกับข้าว
โอ้เสกแล้วเหรอ
อายุมันเราสุขขังพลัง
ขอบคุณครับ นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะ เขาดาวที่ไหนเมื่อคืน
ไม่ได้เขาก็กินอยู่แถวนี้
อ๋อ
ไม่ได้วิ่งรถเลยเบรกล้อตายเลย
เออสายใจแฝงเดือนแฝงดาว
นึงแค่สองสามรอบพอลูกค้าประจำที่โทรมานอกนั้นก็เชิงตามบ้านพวกแล้ว
อ่าโอเค <laughs> ขอบคุณครับพี่ปุ้ย
ครับ
ไอ้ผมอะเหมือนกับล้มกองตรงนั้นอ่ะ เก้าสิบบุญเท่าไหร่รถทัวร์ไม่เหยียบคอข้างหลังเนี่ย
เออใช้รถยี่ห้ออะไรมอเตอร์ไซค์
ซี บี อาร์ ครับ
ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบ
ซี บี อาร์
ครับ
โอ้ดูดูแผลดิ
นี่เหรอ
เองโชคโชคท้ายโชคร้ายส่งท้ายปีเก่า
โอ้
มามาวานใช่ไหมวันก่อนนะมันสามสิบใช่ไหม
ไอ ใช่ใช่ใช่
เออนะครับไม่ได้เรียนต้องมาเรียนข้ามปี
ไอ
มีคนที่ดวงดีเนี่ย
เดี๋ยวจะ ว่าจะ วันจันทร์นี่คือจะไปสอบใบขับขี่แต่ว่าปกติเนี่ยครูผมก็ อยู่บ้านนอกผมก็ขับรถขับอะไรอยู่แล้วแหละครูแต่ว่า โอเคบ้านนอกมันมันไม่จำเป็นต้องถอยเข้าซอกเทียบส่งเทียบเส้นไหนใช่ไหมครูแบบ
อืมอืม
เทแน่พอวันจันทร์ผม